ให้ไปลวกกับข้าวเหนียว อืม อืม เผ็ดคักแน่เราคือมา อืม ตายแล้วใช้สิบเมตรกินบ่ได้เลย มันน่ากินหลายอย่าง ข้าวเธอ ตำบักหุ่ง ไปเก็บผักข้างทางมาคือเก่า อยากกินขั่วแมงมาโดนละ อืม อืม นั่นเขาเรียกว่าแขวว่องสิหัก นั่งแขวไกลเด้อแขวข้อยหลุด หิวข้าวแรงเบิดมื้อบ่ได้กินข้าว อืม